เพลิน ป้าเขาจะดู ติ๊กตงติ๊กตอกมั่ง ดูดิไปมุดรูซอกแขน
หางก็ดิกดิกดิก
แล้วหางนะหางนี่ทุกคนดูนี่ นี่หางโบกโบก หางโบกต้องการอะไรกับป้าไม่รู้ค่ะ ต้องการอะไรจากป้าเขาเรียกร้องความสนใจเขาให้หนมไปแล้วด้วย
หางก็ยังบอก
เออเอาไป ป้านอนดูติ๊กตอกทีไร อีนี่แทรกกลางตลอดเลย ฮะทำไมอะคะ ทำไมคะจ่อยทำไมคะลูกจ่อย
มันปากเดี๋ยวนี้
ฮะทำไมคะ ป้านอนดีๆนะนอนดีๆนะให้ป้าเขาพักผ่อนมั่งป่ะ
ไม่กัดปากทำไม
แต่ทำไมไม่พอใจอะไรกัดปาก ฮะไม่พอใจอะไร ฮะฮะ นอนดีๆให้ป้าเขาพักผ่อนมั่งนะ นะอย่ากวนเขานักเออเขาดูโทรศัพท์ดูอะไรเขามั่ง โอ้โห หน้ามูทูอยู่อย่างเงี้ย แม่ก็คิดว่าจะยังไง นอนหน้ามูทูอย่างเงี้ยเหรอ มาดูหน้าลูกดิ มูทูอยู่เนี่ย อะไรอะลูก ง่วงแล้วหนูก็นอนสิ อืม อืม ฮึดๆอะไรอะ เนี่ยฮึดๆมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย อย่าแท้ตีนะอย่าแท้ตีนะอย่าแท้ตีนะแท้ตีโดนนะ เอออย่าหาว่าไม่บอกนะ ฮ่า แท้ไม่แท้ตีละแท้มือละ แท้มือป๋าแทนละหลายไปละ ฮะมันร้ายไหม ฮะ อ่ะนอนดีๆเอออ่ะป๋าก็ดูหนังไป เออไป ลูกก็นอนไปโอเค เอาไปนะ กูดไนท์นะ แม่ดูซีรีส์แม่มั่งละ มุมแล้วเหรอ
ไม่ต้องรอให้ขา
ทำไมไม่เลิกกวนป้าสักทีอ่ะ
ป้าจะดูทีไรมันเป็นอย่างทุกทีอ่ะฮะ
เออป้าเปิดโทรทำไมอ่ะ
โอ้
ฮะ ดูตาเหลือกมองขัง มีแผนการตลอดอ่ะ
แผนการอะไร
ฮะ แน่
โอ้
อันน่ะอันน่ะอันน่ะไม่ต้องเลยตลกตลก
ให้ป้าไปหยิบทำไม
ตลก
โอ้ แค่เขินแค่เขิน
แค่เขินโดยตูดหมึก ตูดหมึก ต้องดูแล้วป้า นอนกกลูกไปเถอะ อ้อนอยู่อย่างเงี้ย ฮะนอนนะนอนเถอะนอนเถอะ โอเคนะแม่นอนจริงๆแล้วโอเคจริงๆแล้วรอบเนี้ยเล่นกันไปนะไม่สนละ
โอ้ยจะคาบมือให้ไปหยิบขนม
เออ
ดูดิ
ใช่ไม่ต้องเลยอย่าตลกแดก
เพิ่งกินไปเมื่อกี้นี่เองแม่ให้กินไปเนี่ย
เออเออ
กินอะไรเนี่ย
สวยแล้วสมเออพอพอ
โอ้โห